เดี๋ยวหากิโลแล้วเปลี่ยนหนึ่งครับ
อืม
เส้นยาวเลยครับ นี่ละ มาอะไรนะ โอ้ แป้งใส่กระบอก
ตักแป้งใส่กระบอก
วันนี้จะพาทุกคนมากินขนมจีนเส้นสดกันนะทุกคน
เออไว้ แบบนี้ก็
นี่คุณลุงเขาก็สาธิตให้ดูนะคะว่าต้องเอาแป้งใส่ในนี้นะน้ำต้องเดือดนะต้องรอน้ำเดือด
เขาไทยทำได้อย่างนักศึกษา เขาบีบนี่ ต้อง หม้อต้องห้อนครับว่าห้อนมันก็บ่เป็นเส้น
แล้วค่อยบีบแป้งลงไปนะคะแป้งถึงจะไม่จับตัวกับเป็นก้อนนะคะนี่สูตรนี้ทำแบบโบราณเลยนะ
มันต้องใช้ระบบ
ต้องรอแป๊บนึงนะพ่อ
ทุกคน
อ่า
นี่พอน้ำเดือดได้ที่เราก็ค่อยๆบีบแป้งลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ จะได้เส้นขนมจีนจะได้ยาวๆนะคะ ไม่ขาดไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะทุก
อันนี้คนเพื่อเส้นสิบ่ได้ติดกันบ่พ่อ
ครับ
คน
ว่าถ้าเขาบ่คนน่ะมัน
จะบอกว่ามันนุ่มมาก เส้นนุ่มมากเด้อทุกคน
เส้นก็ไปกองกันมันก็ นั่งบ่เป็นเส้นยาว
ใครไม่เคยกินไปกินเด้อ
จ้ะ
กับเปลี่ยนป้องเปลี่ยนหยังก็มีอยู่ครับแต่มันบ่ทันนะมันต้องเอาระบบนี้เลย คันโยกคันหยังอ่ะถ้าก่อนกับมือที่ เจ็บหมดที่เปลี่ยนสมัยเก่าไหม
อืม
อันนี้มันดัดแปลง
ตอนนี้เส้นขนมจีนก็กำลังจะได้ที่แล้วนะทุกคน
เฮ็ดใหม่ มันแพงแต่ตัวนี้นะครับ
ทีนี้เราก็จะตักเอามาล้างสองน้ำนะคะทุกคน
มันเป็นสแตนเลส หมู่นี่โอ้ยเหล็ก
เดี๋ยวคุณลุงเขาจะตักขึ้นให้ดูน
ของห้างของหรูดอก
จ้ะ
ะนี่
มันใส่อะ
ก็จะรอแป๊บนึง
เวลาขึ้นมันนี่สุกครับมันนี่ฟูขึ้น
รอให้มันขึ้นลอยขึ้นมาก่อน
ถ้ามัน สุกมันจะฟู
ลอยขึ้นมาได้ที่แล้วใช่ไหม แล้วก็รอตักเลยนะตักแล้วก็มาล้างแล้วก็มาจับให้มันเป็นมือเป็นมือนะทุกคน
ขั้นตอนก็เฮ็ดแบบสมัยเก่าเหมือนนะครับเพราะว่าเขาก็บ่ได้หมักแป้ง
เหมือนที่เรากินในเข่งอ่ะ
เขาสั่งแป้งดิบเขาลงมา
อันนี้คือถ้าเกิดว่าไม่สั่งคุณลุงเขาไม่บีบนะคะ
วิธีก็ คือเก่าสมัยเก่าหมด
ไม่ได้บีบไว้นะคะทุกคน ต้องสั่งแล้วก็จะบีบสดๆให้กินเลยนะคะ
แต่ก่อนมันต่ำเนาะเดี๋ยวนี้มันใส่เครื่องปั้นเลยตีเอาเลย แต่ต้ม หนึ่งแล้วก็มาใส่เครื่องก็หีดเพื่อเอาครับ แต่ตามหลักมันแบบนั่น
นี่ อันนี้คือสุกได้ที่แล้วนะทุกคน นี่ก็ตักขึ้นมาอย่างนี้ นี่ แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ
ทีละ5 กิโลแล้วเปลี่ยนหนึ่งไหม
อืม
ล้างสองน้ำ แล้วก็ผ่านอีกน้ำหนึ่งนะคะนี่น้ำที่3 นะคะเป็นน้ำที่สะอาดที่สุด
อันนี้มันโลละ 22 23 บาท
มีน้ำที่4แช่ไว้ เดี๋ยวคุณป้าเขาจะมาจั
หลายอยู่
บจีบให้สวยๆลงในกระจาดนะคะทุกคน
นี่มันจะเป็นเส้นเลยครับ เป็นเส้น
นี่เส้นสวยมาก
ยาวเลยครับ
น่าทานไหมทุกคน
นี่ละ
อันนี้เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
แต่คนก็เบิ่งว่าเฮ็ดง่ายมันบ่แม่น
อยู่ข้างวัดมณีจันทร์ อำเภอพุทไธสงนะคะ
มาอะไรน่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ ขายมาหลายปีแล้วค่ะ
โอ้
20-30 ปีแล้วค่ะ คุณลุงบอก แต่ก่อนขายได้วันละเป็นหมื่นนะทุกคน นี่เห็นไหม น่าอร่อยไหม อร่อยมาก ก็จะมีผักลวก ผักลวกแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นเลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคน ขออนุญาตไปกินขนมจีนเส้นสดก่อนนะ บ๊ายบายฝากกดไลค์
ว้าอย่าไปใส่เยอะเด้อ
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ